สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปาย เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำช่องตองอูลำเพลิน Official อยู่กับแม่สามป้าดมื้อนี้มาแต่งหน้างามแท้แม่
อ๋อก็แต่งไปซะล่ะเผื่อมีผู้บ่าวมาจีบ
เอ้า
แต่ว่ามีผู้บ่าวทักมาอยู่
โอ้ป้าดเล็บเป็นเล็บตาเป็นตา
เออ จ้าเล็บเป็นเล็บตาเป็นตานะคะ
อืม สิเฮ็ดหยังก่อนนี่สิได้ผม
อ่า เป่าผมใดผมมาสิ
ป้าดเป่าผมได้ผมสะอ่อนเนาะอายุห้าสิบสองก็บ่ได้เกรงกลัวเรื่องเฒ่าเรื่องแก่เนาะ
บ่ค่ะบ่ค่ะข่อยเจ้าของนั่นแห่งไหนมีแต่บ่าวน้อยเนาะมาจีบเนาะ
เออ อ๋ออีหลีเนี่ย
เออเมื่อคืนนี่ข่อยฝันอยู่เด้
ฝันว่า
ฝันว่างูมาเกี่ยวข่อย
ฮะ
งูฝันเห็นงูอืม
งู งูมาเกี่ยวข้อย
เออฝันเห็นงู
ป๊าด
มีแต่งูน้อยเด้มีงูใหญ่เด้มีแต่งูน้อย
ฮะ มีแต่งูน้อยๆ
เออฝันฝันจังซี่ฝันดีอยู่เด้เนาะ
อืมโว้ยก็ฝันดีละเนาะ
เออจะว่าบ่
คันฝันจั่งซี้เพิ่นว่าสิพ้อเนื้อคู่เด้
บ่แม่นบ่
คนที่อายุต่ำกว่าเราเด้แม่
อืม อ
มื้อืนี้บอกตาสีหยังมาเบิ่งดูหลับตาดูป๊าดสีน้ำตาลอมชมพูพี่น้องอืมป๊าดเพิ่นได้ผมเป่าผมเนาะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่นฝันว่างูเข้าฝันเพิ่นฝันงูมาลัดมาอันนี้เพิ่น
ม ฝันเห็นงู งูมาเกี่ยว
อืม
ตื่นขึ้นมาโอ้โธ่ฝันเห็นงูตัวนี้ว่ะฝันเห็นงูฝันดีบ่ซั่นเนาะ
อืมบัดนี้ฝันเสร็จแล้วตื่นมาเป็นจั่งใดเบิ่งโทรศัพท์ไป
เบิ่งอยู่
ติ
มีผู้บ่าว
มีผู้มีผู้บ่าวน้อยทักมาว่าติ
เออทักมา
ป๊าดเพิ่นว่าจั่งใดล่ะแม่
โอ้ทักมาเป็นเพื่อนก็เลย
อืม
กดรับไปก็เลยตอบมาสวัสดีตอนเช้า
อืม อืม
แล้วว่าเป็นเด็กน้อยอยู่ก็รับไปซั่นล่ะ
อืม
เขาอยากเป็นหมู่เป็นเพื่อนเนาะ
อ๋อ
ก็เลยรับ
แต่แต่ว่าในใจแม่นี่อยากเป็นหยัง
<laughs>
<laughs> แม่แบบว่าเว้าถูกปมเด้อนี่เว้าถูกปม
เอาถูกโปงเอาถูกปอง
เออ บ่แม่นคนที่อันนั้นนั่นอยู่ใน Facebook นั่นบ่ที่ลง story ไว้นั่นบ่
ผู้ใดเนาะรู้ดี
เอ้าเห็นอยู่เนาะ
เห็นอยู่บ่
เห็นแล้ว
อืม
ก็พอละแม่เพิ่นแต่งหน้าแต่อันนั้นนั่นตีสี่ตีห้าขึ้นโค้งคิ้วตั้งแต่ตีสี่บอกตาตีห้าหกโมงเช้ามาอาบน้ำอาบท่าแต่งหน้าแล้วเนาะ
เออ อ๋อต้องตื่นแต่เช้าตัวเนาะตื่นขึ้นมาก็ดีใจเด้ฝันเห็นงูก็ได้
อ๋อ สวยตลอดเนาะสวยทุกยี่สิบสี่เนาะแม่สำนี่เนาะ
อ๋อมัน คนเรามันต้อง
อืม
จั่งใดล่ะ
พี่น้องก็ถามถามแม่สำเลาอายุห้าสิบสองห้าสิบสามแล้วหน้าเลาก็สดใสก็ยังสวยคักเนาะแม่สำนี่เนาะซั่นดอก
จ้า
อืมเมื่อคืนนี่ฝันว่างูมาลัดติ
ฝันเห็นงูมาลัดเด้อ
สาธุขึ้นใส่หัวไป
สาธุอยู่
บ่ให้ความฝันเป็นความจริงติ
เป็นความฝันให้เป็นให้เป็นความจริง
เออโอ้ได้แล้วแล้วตินั่น
เป่าซื่อๆ
โอ้เป่าให้ผมแห้งให้ผมตกเนาะ
แค่นั้นล่ะ เพราะว่า มันอาบน้ำน้ำส้มเปียกๆซื่อๆบ่ได้อันนั้น
อืม
แต่งตัวยามมื้อเช้าแต่เช้าแล้วแต่เช้า
อืม
ฝันดีนะ
อืม
ฝันดีก็เลยแต่งตัวก่อนนะ
จักสิฝันดีบ่ดีแล้วเนาะ
มากดเบิ่งโทรศัพท์อ้า
อืม ฝันเห็นงูน้อยมาเกี่ยวมากอด
บ่าวน้อยมาขอเป็นเพื่อนตัวนี้สนอก ก็เลยกดรับสนอกว่า
อืม
คันบ่กดรับก็สิว่าขี้โอ่งอีกแล้วเนาะ
อืม โอ้ ความฝันนี่เพิ่นสิว่านั่นนั่นมันสิเป็นจริงบ่ล่ะ
ที่ว่าเป็นจริงอยู่บ่ฮะ
หือ
สาธุแม่พอได้พอได้แม่เนาะ
สาธุแม่ สิบ่ได้ร้องเพลงย้านเด
<coughs>
้
ย่านตีว่าเอื้อยนี่เฒ่า
ถ้าบอกไปว่าฮักเขา
<coughs> ว่าฮักเขา
ย้านจากคำเว้าโอ้ย
<coughs> ข่อยเก็บคอ
โอ้ยฉันใส่แมสอยู่เด้อ
ว่าเป็นตรวจแง่ดังแย่แล้วแย่อีกอยู่
เอ้ามันบ่ได้อันนี้ปานนั้นเด้โซมันสินั่นอันนี้นะคะ
เพราะว่ามันค่อยสิจามสิจามแปดอันแง่ดังว่านี่
อืม อากาศมันเปลี่ยน
ไข้เด้อล่ะมันไอมันนั่นเนี่ยแต่ว่าก็ยัง
อืม นอนหลาย
สิไปกินยา
นอนหลายฝันหลายขี้หลาย เออคิดไปสู่สิ่งสู่อย่างนั่นตั่วเนาะ
โอ้คนเฮา บ่ได้ไปคิดเด้แต่ว่ากับฝันเห็นนั่น
อืมขาด
งูมาเกี่ยว
ขาดกระจกกับแป้งบ่ได้เลยเนาะ
บ่
เพิ่นว่าเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยถ้าไม่สวยหยุดเถอะติ
แม่นแม่น อืม นี่ไปหยุดจังไหนเนาะคนเฮาเนาะ
เออไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
คนงามเพราะแต่งแม่นบ่
อืม
อืม
คนแต่งแต่งแล้วถ้าคนไม่งามก็ไม่งามเตอ <laughs> ก็งามละเนาะก็สัมปสิบอกให้แต่งเลยเนาะ
งามหมดคนนั่นล่ะแต่ง
อื ม
ปล่อยเจ้าของโซมหยังเนาะอ้าว
ฝันว่าพ่องูว่าติ
ตีความฝันให้ข้อยดู
โอ้โอ้ยก็ฝันว่าพ่องูกับพ่อ ผู้บ่าวหั้นแหล้วจะว่างูน้อยว่าติ
แม่นบ่ งูน้อย
อืมงูน้อยก็เด็กน้อยแหล้วผู้บ่าวน้อยแหล้ว
ฝันยามใดก็เห็นแต่งูน้อยเด้บ่มีงูใหญ่เด้มีแต่งูน้อย
อืมตั้งแต่มาอยู่นี่ติ ฝันซุมื้อเลยนะ
ก็บ่ได้ว่าซุมื้อกับ
มื้อเว้นมื้อฝันติ
เออฝันอันนั้นไป
บ่แม่นกินหลายคิดหลายขี้หลายบ่น้อ
บ่ ไปกินหยังเดี๋ยวนี้
อืม
เจ้าฝันบ่ซั่น
แต่ว่าช่วงนี้เบิ่งทรงนี่สิมีความรักนี่เพิ่นเลยคิดไปฮอดฝัน
อืมคนเฮาก็ต้องมีความรักล่ะเนาะสิบ่ให้มีซั่นบ
อืม เอ อ่ บ่ก็บ่ได้ว่าก็ถามก็ซะสิถามว่าความฝัน แม่สำ
คนเฮาคันมีความรักนี่มันสิมีความสุขเด้
แล้วฝันอิหยังแล้วค่อยนี่ โอ้เพราะละแม่เพิ่นนั่งหัวยิ้มเตอะยิ้มเตือนอยู่มื้อวานนี่ฉันว่ามันไก่ถึงไม้ค้อน เหงา
อ๋อเมื่อวานนี่ก็คน
เหงาตอกซอกอยู่จนว่าข่อยย้าน
<coughs> ก็คนก็มานั่งรถมาก็เมื่อยเนาะ
อือ จนว่าข่อยนี่มื้อเห็นว่าแม่สามสั้นแล้วนี่
<laughs> เจ้าคือว่าเอาอีกจักห้าสั้นไปโลด
ข่อย ต้องเซฟกับของไว้ข่อยอันนี้ไว้ดูแลตัวเองข่อยก็ฝันคือกันฝันว่างูคือกันแล้วมาเกี่ยวข่อย
เฮ้ ย งูงูหยังล่ะ
งูเขียว
ได้งูเขียวมาเกี่ยวเจ้าบ่
อืม
โอ
เจ้าฝัน้งูหยัง
ย โอ้ยฝันเห็นงูงูหยังว่าฝันเห็นเมื่อคืนเนี่ยเว้ยตัวงามปลอดดีเด้อล่ะ
อื
นิดครับตื่น
มหน้าขาวจุนพูนเตะ
สะดุดขึ้นมาป้าดฝันเห็นงูตัวนี้ว่า
ป๊าด
มีผู้บ่าวมักบ่ซั่น
โอ
คิด้ในใจว่า
ก็เลยลุกขึ้นนบมือสาธุใส่หัวเตะอืมจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
ก็เลยลุกขึ้นมาสาธุ ก็เลยเขียวไปอาบน้ำมาแต่งตัว
เตะอืมเลยมาโพสต์
ได้มาโพส
มาโพสต์เฟซว่าโสดนะจีบได้นะติ
โสดนะจีบได้นะ
<laughs>
<laughs> เอาเฮาโสดเนาะ
เออ
เฮาโสดเฮาก็ต้องว่าเฮาโสดบ่แม่นเฮาบ่ได้ไปตั๋วผู้ใดเด้แม่นบ่โสดก็คือโสดเด้
แม่นบ่ อืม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 
เฮาบ่ต้องไปตั๋วผู้ใด
เออ
ลางคนนั่นบ่โสดแต่ไปลงโสดไปลงว่าเจ้าของโสดไปตั๋วกันเฮ็ดหยังเนาะ
อืม
เว้าความจริงคันเฮาคันว่าโสดก็คือโสดโสดจักปีก็ต้องบอกไปแม่นบ่โสดจักปีแล้วเฮาก็ต้องบอกแม่นไปตั๋วกันคันมาคบกันแล้วมารู้ภายหลังมันเสียใจเด้คนเฮา
อืม อืม เอาถ้าสมถ้าสมมุติว่าผู้บ่าวผู้บ่าวตั๋วว่าเขาโสด แต่ว่าเขามาจีบเจ้าจั่งซี้มันสิ
เฮาก็เสียใจคือกันถ้าเฮารู้ภายหลังแฮ่งซังตื่มบัดนี้
โอ้อือ ต้องต้องการแต่คนจริงใจเนาะ
แม่นเฮาก็ต้องต้องการคนจริงใจต่อกันเด้
อื
บ่แม่นว่าเฮาสิไปแบบว่าเอ้ย
ม เอาอั่นมีผู้หนึ่งอยู่เด้โสดแหม
<laughs>
มีผู้หนึ่งอยู่เด้
ไสล่ะ
เอาอั่นพ่อเราเฮ็ดคอนวอยน่ะอ้ายเราเฮ็ดคอนวอยแล้วว่าเราโสดแหม
<laughs>
เออ เก็บเงินเก็บเงินไปจ่ายค่างวดรถแล้วว่า
ข้อยบ่ ข้อยบ่เชื่อไผง่ายๆเลยเดี๋ยวนี้ข้อย
ซื้อไอติมเจ้าเอาบ่
บ่ <laughs> ตอนนี้ยังไม่
<laughs> หรือว่างูคนละตัว
งูคนละตัว
ติบ่แม่นตัวที่คิดไว้แม่นบ่
อืมบ่แม่นตัวที่คิดไว้เราต้องสัง้เกตเบิ่งตัวงูพร้อมเด้
โอ อื
เราต้องสังเกตเบิ่งตัวงู
ม คันคันงูบ่หล่อบ่แม่นสเปกนี่บ่แม่นแม่นบ่
แม่นแม่นแม่นเราบ่ตรงสเปกก็บ่นั่นเนาะคนคือคือคนมาถูกชะตาเรานี่ล่ะเนาะ
ป๊า ด อืม
คันบ่ถูกชะตามันก็บ่ได้เว้ากันเดะมันคนเราแม่นบ่ล่ะ
อืม
มันต้องถูกชะตากันมันจั่งค่อยอันนั้นได้
อืม ค่อยสิเดินทางมาร่วมชีวิต
แม่นคันบ่ถูกชะตาจั่งใดมันก็คือเก่าคันบ่ถูกชะตากันแม่นบ่ต้องถูกชะตากันคือจั่งเรามีหมู่มีเพื่อนมีฝูงคันถูกชะตากันเว้าถูกคอกันมันก็อยู่นำกันได้มีเออ
ค่อยสิได้รักกัน อื ม ก็ได้ร่วมพากันเนาะอยู่นำกันได้เนาะก็คือความคนรักเนาะ
แม่นบ่ซั้น แม่น แม่นก็คือคนรักนี่ล่ะ
เออคันเจ้ามักอันหนึ่งคันข้อยมักอันหนึ่งคันอันนั้นบ่มักนำกัน มันก็ต่างกัน
แม่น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 
มันก็ ความคิดบ่ถูกกัน มันก็อยู่นำกันบ่ได้เนาะ
อืม แม่นแม่น
อืม อันนี้เป็นความฝัน ฝันจักคืนแล้ว
โอ้ยตั้งแต่ อันนี้เว้าเรื่องจริงแล้วข่อยข่อยมาอยู่ข่อยมามื้อมื้อแรกมามาตั้งแต่ข่อยมาเนาะมามื้อแรกมามื้อนั้นข่อยก็ฝันเห็นงูเด้
อืม
ข่อยมักฝันเห็นแต่งูเด้
อืม อืม
ฝันเห็นงูมีแต่งูน้อยเด้เทื่อละสามตัวสี่ตัว
อื
เลื่อยมาเลื่อยมาแล้วเขาก็ไล่หนีไล่เลื่อยมาวนเวียนมา
ม มาถามติ ป๊า ด
ฝันอยู่ตลอดเด้
อืม
ไล่ก็บ่หนีเด้
งู งู งูนี่ มาหาซื่อๆบ่ได้มากัดมาหยังแม่นบ่
บ่มีแต่มาวนเวียนมาเกี่ยวนำนำมานั่นอยู่หั่นล่ะ
น้ำแข้งน้ำขา น้ำองน้ำแอวไปติ
เออ เขาก็ ไล่หนีเขาคือ้ในความฝันเนาะเออเออ
โอ ย้านในความฝันน่ะ อื
ก็บ่ไป
ม บริสุทธิ์ผุดผ่อง
อืม
อื
บ่หนีจากเราเด้
ม พอละแม่ช่วงนี้เพิ่นหน้าตาชื่นบานหน้าตาขาวเกลี้ยงมนลุน ตาเป็นตา ปากเป็นปาก คิ้วเป็นคิ้ว
จ้าคิ้วเป็นคิ้ว
โอ้ ฉันว่าแม่นพระรามแปดคิ้ว
เฮ้ย
เออ ยิ่งกว่าอำเภอสีคิ้วของจังหวัดโคราชเอาโลดเบิ่งคิ้วเพิ่นพู้น
แม่นเพิ่นฉีดแล้วจ้ะ
สีดอิหยังล่ะนั่น
เอ้าเจลล้างมือตัวเนาะ
โอ้ เจลแอลกอฮอล์
เออแอลกอฮอล์ล้าง
อืม
ข้อยก็เช็ดตัวเจ้าของคือกันนั่นล่ะมีไว้ประจำคือกันไว้ฉีด
สวยใสไร้เชื้อโรคบ่ แม่นบ่ อืมอืม สวยใสไร้เชื้อโรค
จ้า <laughs> ต้องพกคือกันตัว
<laughs> เออ แม่น ดมเอานำ สูดเอานำ
ดมบ่นำ แม่นบ่ซั้นเขาก็ต้องใช้จั่งซี้ล่ะ
อืม น้ำหอมใส่กลิ่นหยังคือทรงกลิ่นหอมแท้
น้ำหอมบ่
อืม หอมหอมเป็นแบบเหมือนกลิ่นวัยรุ่นเลยอะ
เออผู้ใดได้กินก็ติดตัว
อืม พอละแม่พี่น้องหน้าตาเพิ่นสดใสเบิกบานเพิ่นมีความรัก
จะปิดดังเจ้าคือได้กิน
เอ้าข้อยบัดนั้นนั่นนี่ได้ข้อยเฮ็ดอันนี้มันเป็นมันก็กลิ่นหอมเนาะ อืม ฝันว่างูมาเกี่ยวก็มีแต่อันเดียวหั้นแหล้ว มีแต่ผู้บ่าวมาจีบพอละแม่เพิ่น อาบน้ำแต่งหน้าปะแป้งไดร์ผม
ฝันดีเด้เนาะ แม่นแม่นแม่นก็ต้องตื่น
ขี่แต่งหน้าเสร็จแล้วก็ไปขี่น้องบุญยูเนาะ
<laughs>
<laughs>
อย่าเว้าหลาย
น้องบุญยูอ้อมบ้านแพง
อื
เออ แล้วก็สะบัดผมเนาะ
ม แม่น
สะบัดช่อเนาะเอ้ยผมตรงๆเพิ่น อืม
หลาย
เพิ่นว่าความฝันนี้บ่เป็นตาน่าพึงเชื่อเด้อแม่เอ้ย อืม เพิ่นว่าลองซิลองซิมส้มบักนาวสีหวานเวอร์ต้นต่างต้นมันสิส้มดอกต่างกันเด้ก็ซั่นเพิ่นสิว่าแหล้วเนาะอายุไม่สำคัญ
อืม จะเบิ่งอันนั้นว่าซั่นเมื่อกี้น่ะ
เออๆๆๆๆเออ
เห็นบ่เจ้าเห็นบ่เมื่อกี้ข่อยหาก็ลบออกซื่อๆ
เอาข้อยข้อยเบิ่งข้อยเบิ่งอยู่อันนั้นเอื้อยที่อยู่อันนั้น
ข่อยหาก็ลบออก เห็นบ่ คนเฮาน่ะอัน
อากาศอำนวยสกลนคร
ผู้หญิงสิบผู้ชายสิบเก้าปีผู้ชายห้าสิบสองปีเอา
สิบเก้าปี อืม โอ
คิดเบิ่ง้ บ้าซั่นดอกว่ามันมันว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขมันว่า
อืม มันมัน มัน
แม่น
ที่ที่ที่ถือข่อยที่ถือข่อยอันนั้นนั่นข่อยก็มักเลาหั่นแหมข่อยนับถือนั่นอันนับถือผู้ชายอยู่เด้
เออ แม่นมันก็เป็นตาฮักเนาะมันก็เว้ามันว่ามันฮัก
ผู้ ผู้หญิงเกิดพร้อมแม่สำในห้าสิบสองเด้
แม่นแม่นห้าสิบสองข้อยเบิ่งอยู่ผู้ชายสิบเก้าปี
อืมแม่อยากได้แบบเพิ่นนี่บ่
นี่ มันได้ก็ดีอยู่ <laughs> โอ๊ยพี่น้องมาว่าฮักหาเอาผัวบ่
ก็เออ
อายุเป็นเพียงตัวเลขคนเฮาน่ะ
เออแม่นเนาะ
บักบักนั้นมันมันก็มันมันก็เว้าความจริงเด้หลายหลายหลายคู่เบิ่งมีหลายคู่อยู่
มี มีหลายคู่เด้ มีหลายคู่เด้ ที่ออกข่าวเห็นสองสามคู่เด้
แม่นแม่นแม่นข้อยเบิ่งอยู่
อืม
มันว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขมันืฮักแพงกันมันมันเฮาละว่ามันคิดถูกดีแล้วมันมามันได้อันจั่งซี้ก็บ่แม่นว่า
อ ม เพิ่นมักกันแต่โดนแล้วเด้แม่อันที่อันว่าอันนี้นะ
แม่นแม่นแม่น แม่นมันมักมาโดนแล้วมันว่ามักมักมาโดนื
อ ม
ก็อยู่
มัก
กันไปฮักไป
มัก เอื้อหนุนจุนเจือกัน
แม่น
ดูแลกันแหม
แม่นดูแลกันไป
โอ้แม่สำก็เลยอยากได้แบบนั้นก็เลยคิดมาแล้วก็ฝันตลอด
โอ้น้อยเด้ที่ว่าได้อันมันสิมาแบบส่วนมากเนาะก็บ่แม่นว่าเราเบิ่งเราก็โอ้ซั้นดอกว่ามันขาดสิแม่นเนื้อคู่เนาะ
อืม
มันขาดสิแม่นเนื้อเนื้อคู่
เนื้อคู่ของเราคนฮักของเรา
เออแม่นจ้ะ แก่ก็
แบบว่าดวงเพิ่นสมพงษ์กันสมปองกันเนาะ
แม่นมันมันมันก็ฮักเขามาสัมภาษณ์มันมันก็ว่ามันฮักเนาะแล้วก็นี่เนาะ
อืม อืมแม่สำอยากมีคือเพิ่นบ่
มันก็ ขนาดมันอายุสิบเก้าปี
อยากมีคือเพิ่นบ่
อยากมีอยู่
อิ๊วว่าละแม่พี่น้องเพิ่นแต่ว่าแม่สำเลาสวยเด้อผิวพรรณเลาก็สวยหน้าขาวก็ผ่องหน้าตาผ่องใสแต่งหน้าแต่งตาก็สวย อืมเอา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 เล่าความฝันให้พี่ให้น้องฟังแล้วก็ผู้ใดเบิ่งแล้วก็ให้กำลังใจแม่สำกดไลค์กดแชร์ให้ความฝันเราเป็นความจริง
จ้ะ
ย้านเด้ย้านเตว่าเอื้อยนี่เฒ่าถ้าบอกไปว่าฮักเขา เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่สำเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แม่สำจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สวัสดีค่ะ มีแต่ความสุขความเจริญ มุ่งมั่นปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนาเนาะ
จ้าแม่
สมดังอ่าคิดดังปองดังที่ขอไว้ มีแต่ความสุขจ้าพ้อกันใหม่แม่นางตองอูขอลาไปแล้วแม่สำขอลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ